เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ วันนี้ผมอยากจะให้พวกเราครับเลือกทานผักนะครับ แล้วการทานปริมาณผักเพื่อทำให้การลดน้ำหนักได้รับผลลัพธ์ที่ดี เราควรจะทานปริมาณขนาดไหน หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าทานผักเยอะๆ ดีครับ แต่พอถ้าเราทานเยอะเกินไปเนี่ยเราก็จะอิ่มผัก อิ่มเส้นใยในขณะที่ร่างกายเราได้พลังงานน้อยเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแทนที่จะลดน้ำหนักได้ดี กลับจะเกิดอาการหิวมากขึ้น แล้วการที่เราจะควบคุมปริมาณการทานก็จะได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นในการลดน้ำหนักเนี่ยอยากจะให้พวกเราครับเป็นทริคในการเลือกการทานผัก ปริมาณผักที่เราควรจะทานเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นผักใบนะครับ อยากให้ทานมื้อละประมาณไม่เกิน 2 ทัพพีครับ ถ้าเกินมากกว่านั้นไปเนี่ยปริมาณความอิ่มเราจะมากเกินไปแล้วเราจะทานอย่างอื่นได้น้อยลง เราจะทานโปรตีนได้น้อยลง เราจะทานคาร์โบไฮเดรตได้น้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกทานผักประมาณ 2 ทัพพีต่อมื้อ จะทำให้เราได้รับปริมาณเส้นใยอาหาร วิตามินเกลือแร่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีมากกว่าครับ อยากให้พวกเรานะครับได้รับผลลัพธ์ที่ดีในการลดน้ำหนัก ผมMhoKoTครับ